สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่าชาแนลนะครับผม หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดนะครับ ดอลล่าก็สิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางพี่น้อง มาบอกมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่าพี่น้องนะครับผม เอามาฝากเอามาต้อนกันสำหรับ FC ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับ ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องนะครับ สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลล่าชาแนลก็ได้เด้อพี่น้องนะครับผม มีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบ่อนหลายสำนักนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะครับผม แล้วก็มีอีกหลายสำนักพี่น้องที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับ อาจสิผ่านมาประมาณ 4-5 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ หลังเลขออก ดอลลาร์ได้ตามแล้วเด้อพี่น้อง พ่อสีเลขวิ่งนะครับผม ถ้ายังท่านได้เบิ่ง ถ้ายังท่านได้ชม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้พี่น้องนะครับ แล้วก็ของคุณพ่อช่างคมนะครับ ลงไปเมื่อวานนี้พี่น้องนะครับ คุณพ่อเพิ่นเขียนให้กับมือเลยนะครับ ตัวเลขของคุณพ่อช่างคมนะครับ บ่หลายชุดบ่หลายตัวเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับ FC อยากลองติดตามเบิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นคันเข้าเข้าเต็มๆนะครับ ตัวเลขประมาณ 2 ถึง 4 คู่ หรือประมาณ 6 คู่นะครับผม สิอยู่ประมาณนี้บ่เกินนี้พี่น้องนะครับ ของคุณพ่อช่างคมนะครับผม เอามาจับใส่กับของเลขวิ่งพ่อสีก็ได้นะครับผม เพื่อผู้ใดมักหลัก 10 ของพ่อสี มักหลักหน่วยของพ่อคม ประมาณนี้ครับผม สามารถเอามาจับใส่กันก็ได้เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนตุ๊กตานะครับ หรือแม่สว่างพี่น้อง ถ้าได้มาสิฟ้าวลงให้นะครับ รอติดตามรับชมกันก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้ก็สิมีแนวทางของคุณพ่อเจริญศิลป์หรืออาจารย์เจริญศิลป์พี่น้อง เอามาฝากเอามาต้อนพี่ต้อนน้องกันนะครับผม เฮาสิมาเบิ่งของคุณพ่อเพิ่นในงวดก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นให้มานะครับ เป็นจังใดแน่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นสิเน้นที่หลักนะครับ พี่น้อง จับคู่สิบ่ค่อยเข้าปานใด หลักของคุณพ่อตั้งแต่ดอลลาร์ตามมา หลักเพิ่นแม่นอีหลีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อเพิ่นให้หลักนี่ครับพี่น้อง ส่วนมากที่เป็นล่างนะครับ ที่เขาดูบนนี้บางเทื่อก็เข้าตัวกลับนะครับ หลักของเพิ่น คุณพ่อเพิ่นให้เลขหลักมานะครับ งวดก่อนนี่เป็นหลักหน่วย มันไปออกหลัก 10 เนาะพี่น้องเนาะ 0 นะครับ คันไปเฮ็ดเลขวิ่งได้เลยพี่น้องนะครับ เลขของคุณพ่อเพิ่นนะ สองตัวมาตัวแน่นอนนะครับผม แล้วแต่จับคู่นี่ เข้าแน่หลุดนำพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่างนี่เพิ่นให้มา 7 กับ 9 เด่นที่ 7 นะครับ เพิ่นจับคู่ให้ 71 72 73 บ่เข้าพี่น้อง แต่หลักเพิ่นยังบ่เคยหลุดนะครับ วิ่งก็บ่เคยหลุดพี่น้องนะครับ ตัวหลักนี่ก็คือตัววิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ของคุณพ่อเพิ่นสิให้มาแบบนี้เลยนะครับให้มา2ตัวมาตัวแล้วก็จับคู่ให้พร้อม อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ เอามาให้เบิ่งนะครับ บางท่านอาจสิยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ที่ว่าเลขหลุดคือเอามาให้กันเบิ่งนำเนาะนะครับ เอามาเบิ่งหลักพี่น้องนะครับ เพราะว่าของคุณพ่อเพิ่นจับคู่บางครั้งก็เข้าบางครั้งก็หลุดนะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับเราก็ยังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าหลักของคุณพ่อเพิ่นน่าจับตามองอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้ไปนำกันเลยนะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ผมเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ดอลลาร์ได้จดมาแล้วนะครับ ตัวเลขนี้ดอลลาร์บ่ได้จากปากคุณพ่อเองเด้อพี่น้องนะครับ ได้มาจากช่องแม่เกดพาโชคนะครับคันไผอยากชมคลิปเต็มนะครับ ที่แม่เกดพาโชคนะครับ เพิ่นได้คุยกับคุณพ่อเจริญศิลป์หรืออาจารย์เจริญศิลป์พี่น้องนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องแม่เกดพาโชคก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับดอลลาร์ก็ได้ตัวเลขมาจากช่องแม่เกดพาโชค เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ผมเอาไปพิจารณานำกันเนาะพี่น้อง บางท่านอาจสิยังท่านได้เบิ่งยังท่านได้ชมนะครับ จากช่องแม่เกดเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็มาเบิ่งทางช่องดอลลาร์ได้นะครับ เพราะว่าแม่เกดเพิ่นก็ลงบางครั้งอาจจะตรงกับช่วงที่ว่าง หรืออาจจะตรงกับช่วงที่บ่ว่างนะครับ ก็เลยบ่เห็นเนาะพี่น้องดอลลาร์ก็สิเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าผู้ใดพลาดจากช่องแม่เกดสามารถเข้ามาเบิ่งช่องดอลลาร์ได้เด้อพี่น้องนะครับ ทีมงานเดียวกันพี่น้องเครือข่ายเดียวกันนะครับ ผมติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ นี่ครับผมเป็นตัวเลขของคุณพ่อเจริญศิลป์ในงวดวันที่ 16 เดือน 11 ปี 2565 นะพี่น้องเนาะ 16 พฤศจิกายน 2565 นะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วนะครับ เลขหลักนะครับก็คือ 1 กับ 8 พี่น้องนะครับ ล่างหลัก 10 นะครับ เพิ่นจะเน้นหลัก 10 ให้เด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็จับคู่ให้พร้อมนี่ครับ 84 83 87 อันนี้คือตัวที่คุณพ่อเขาจับคู่ให้นะพี่น้องเนาะ3คู่3ชุดเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่อยากลงทุนหน่อย เป็นอีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจที่น่าติดตามพี่น้อง แต่ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือ 1 พี่น้องนะครับ เป็นตัวรองของคุณพ่อเพิ่นนะครับ ตัวเด่นประมาณและบางตัวรองดีๆพี่น้องนะครับ ตัวรองนะครับคันเฮาเอาไปจับคู่ใส่กับเลขหน่วยที่เพิ่นให้มาคือ3 4 3 7 ก็อาจจะได้ 1 4 1 3 1 7เนาะพี่น้องเนาะนะครับคันผู้ใดบ่มักตัวเด่นของคุณพ่อเพิ่นนะครับ อาจจะเห็นหลายๆหม่องหลายๆบอลหลายๆสำนักตอนนี้หนึ่งกำลังมาแห้งพี่น้องนะครับคันเฮาบ่มัก8ตัวที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะเฮาสามารถเอา1ไปจับคู่เป็น 1 4 1 3 1 7 ก็ได้นะครับผม นี่ครับแคปหน้าจอไปเลยพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางของ พ่อเจริญศิลป์หรืออาจารย์เจริญศิลป์พี่น้องนะครับผม อยากชมคลิปเต็มนะครับ ทางช่องแม่เขตได้นะครับ แม่เขตเพิ่นคุยหยังกับคุณพ่อนะครับ สามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมได้พี่น้อง ทีมงานเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันทุกช่องทางเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เลย สำหรับสำนักใดที่ดอลลาร์ยังทันได้ตามนะครับ กะสิฟ้าวตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับผม รอติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องนะครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขสายด่วนนะครับ ที่มามื้อเลขออกพี่น้องนะครับ ของแม่สว่างนะครับ ได้มื้อใดลงมื้อนั้นนะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์ได้มา ดอลลาร์สิฟ้าวลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันในทันทีพี่น้องนะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่สว่างหรือเซียนตุ๊กตานะครับผม รอติดตามรับชมกันก็แล้วกันพี่น้องนะครับ ครับ แคปหน้าจอไปเลยนะครับ สำหรับของคุณพ่อเจริญศิลป์หรืออาจารย์เจริญศิลป์นะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ มักชอบจังใดจังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดี รวยๆ เฮงๆ กันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ